หอดบ่มี
พี่เนี่ย
จริงๆมันบักง่าย
มันจะแตกออกเลยเนาะ
มันหวานแนะนำกินรส
จริงมันบักง่ายเลยนั่น ขม
โอ้เนื้อดีขนาดเลย
บาน
เนื้อดีเนี่ย
บานนะ
ถึงได้ว่า
หวาน
อืม
มีดไปเล่ม
จริงมันต้องบักง่ายสำคัญ
หนาเนาะ
โคตรเด็ดครับจบไหมเนาะ
เฮ็ดขนม
เนื้อสำนีพอดีเลย
ต้มตัดเนาะ
ขนมตัดแบบไหนนะ
ต้มมาทำมาก็ตัดไปครึ่งไปครึ่ง
ต้องมัดนะ
แทนตาลใส่ข้าว
ต้มมัด
เอากระตัด
เอาผ้ามาตัดเอาไอ้บ่ดูเอาเลื่อย
เอาตอกเนาะตอกเกี่ยวเกี่ยว
เออเอาต่อ
ตอกตัด
ก็เลยเอิ้นข้าวต้มตัด
อืม
บ่ไอ้ว่าเอาเลื่อยเอาหยังมาตัดเอาแบบมัน เอามากระต้มตัดผัวเนาะ
รักนะ
ถ้าจะดีดมีสิวไปเช่าดิ
เทน้ำมาแล้วว่า
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับตู้คำในช่วงเวลาแรงๆเนาะพี่น้องก็คือว่าต่อจากคลิปที่ไปเฮือนน้องมะนาวเนาะตอนแรกว่าสิไปขึ้นมะพร้าวพี่น้องเอ้ยว่าจะมาขึ้นมะพร้าวสู่น้องมะนาวกินเนาะเพิ่นก็มาตามคำสัญญาตามคำบอกพี่น้องเอ้ย มากินมะพร้าวเนาะเอาสบายดีทุกคนสบายดี สบายดี ไปได้มะพร้าวอะไรจังหน่อย
หน่วยหนึ่ง มันหล่นบ่นะ
<laughs> มันหล่น ไม่ได้ขึ้นซ้ำ
เอา
มันบ่มี
ไม่เอานะคะ
น่ะว่า บอลกอกบ่ คนยังหนุ่มบ่กอกกันนะ
มันบ่มี ยุ่มมาเลยเนาะ
ปูกอกไว้แล้ว
อืม
ปูปลูกไว้ปะ
อากาศร้อนเนาะพี่น้องเนาะ
ฮ้อน
โอ้นั่นก็ป้าจอดให้จงแคนเชื่อเนาะ
ห่วยมันฮ้อนเนาะ
มันร้อน
ฮ้อนแห้ง
โอ้บาซิดาก็นั่ง
ผัก
ผ่าข้าวให้น้องมะนาวอยู่เนาะ
ข้าว
ผ่าแล้วเฮ้ยมะพร้าวห่าวกับผ้าให้จะได้
ข้าว
ไปเบิ่งเลย
ยิงหาวยิงมัน
ไปเบิ่งเลยฮอบเรามีอัน หมากมะพร้าวก็ได้ โอ้ยว่ะ
จะชื่อน้ำคือบ่ จะชื่อว่าน้ำคือไปแก้ว
ขอ
ไปแก่
อืม
เอาได้
ปูกับยาไปแก่ให้
อืม สบายเนาะอย่างก็มีแต่ปูกับยา
สบายบ่
อืม
ก็จะปูกับยาไปแก่ให้เบิด
เอาคอเล่า
อืม
แล้วเรากลับไปแก่
แล้ว
ขอน้ำปูน้ำยาบ่
คอปู ขอน้ำปูม
อืม
น้ำเบิดแล้วปูยาเอ้ยเราก็เข้ามาแก่ให้
ยาเนี่ย ขอแน่ขอยัง ขอเหงื่อขอแห้งไปแก้น้ำให้นี่แล้ว <laughs> พอน้ำท่านได้กินบ่นี่
ทันได้กิน
ท่านได้กินแล้ววะมาสิกิน
ได้แก้ว ที่น้ำแข็งก็เย็นบ่พอเจ้าไปตั้งใจก่อน
โอ้ยมาจะขึ้นเอาข้าวบ่มีซ้ำ
นี่คือบ่เป็นเนาะ
<laughs> สวัสดีโต
สบายดี
เป็นไร
นี่ได้เลย
<laughs>
เผื่อย่อยปั๊ม
หน่อยแท้
ตักรถคอรถ
หากินข้างในนะจนแสบแสบแสบ
อ่ะจอนี่
เจ้าเนี่ย
คือไปเจาะนะ ทุ
ไปเลยเนาะ
ผ้าครึ่งก็ได้
ทาเครื่องไปยัง
มาเจาะน้ำ
เจาะน้ำก่อน
มันมีช้างกันข้างในมันบ่จะ
จ้างกระบอก
เนาะ
เนาะแค่นี้เอาเนี่ยแทงนี่ดิ
แทงกระบอกเดี๋ยวเขาบ่เจาะให้ลงเข้านะ
แม่นนะ ออกแล้วได้ปะเนี่ย
มะพร้าวห่าวกับมะพร้าวสดอันไหนแซ่บกว่ากัน
ข้าวสดเนาะ
ข้าวอันอ่อนๆเนาะพอดีอ่อน
เจาะหูนี่ก็ได้เจาะก็ได้
ข้าวน้ำหอม เก๋แห้งดีเนาะ
คือว่าบ่ได้แก่มานะ
จะหล่นนะมันจะหล่น
แก่แห้งแก่กะโหลกกะลา
คืออัน หาออกมานี่เห็นบ่
เต็มบ่
โอ้ย
มีน้ำเนาะ
เบิดเด้ฮะ
เบิดแล้ว
มันบ่ออก มันเบิดบ่
เบิดแล้ว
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 หาแล้วยังว่ามันบ่มีน้ำมันเนี่ย มันสิมีนวลขาวๆข้างในมันได้เบิ่ง เขาเรียกว่าข้าวยังนะ ใจขาวๆนะแม่นบ่ รุ่นรุ่นรุ่น หอดบ่มี
พี่เนี่ย
ไอ้ที่มันบักง่าย
มันแตกออกเลยเนาะ
มันบานแนะนำกินรส
มันบักง่ายเลยนั่น ขม
โอ้เนื้อดีขนาดเลย
เนื้อดี
บานนะ
เนื้อ
หวาน
มีดไปเล่ม
อืม
จริงมันต้องบักง่ายสำคัญ
หนาเนาะ
โคตรเด็ดครับจบไหมเนาะ
เฮ็ดขนม
เนื้อสำนีพอดีเลย
ต้มตัดเนาะ
ขนมตัดแบบไหนนะ
ต้มมาทำมาก็ตัดไปครึ่งไปครึ่ง
ต้องมัดนะ
แทนตาล
ต้มมัด
เอากระตัด
เอาผ้ามาตัดเอาในบ่ดูเอาเลื่อย
เอาตอก
เออเอาตอก
เกี่ยวเกี่ยว ตอกตัด
ก็เลยเอิ้นข้าวต้มตัด
อืม
บ่ไอ้ว่าเอาเลื่อยเอาหยังมาตัดเอาแบบมัน เอามาข้าวต้มตัดผัวเนาะ
มันจะดิดมีสิวไปเช่าดิ
หน้ามันแหละว่า
มันจะดิดมีสิวไปเช่าอะ
อารมณ์หอมวะ เมื่อยแห้งแล้วเมื่อยเลย
ไปขึ้นกับข้าวสองก๊ก
บ่มีบ่มีพวก
มึงพวกก๊ก
อืม
ไปเบิ่งเนี่ยได้ข้าวหามานะเก็บเอาครับ ฮ้อนลาย
ผ้าอะไร
กินน้ำลายกัน
ผ้าพันก่อน
เป็นวิน ฟังเพลงว่าฟังเพลงยัง ขอมาขอมา
จักเทื่อ ฟังเพลงหยังพัง
ซ้อมไม่สงกรานต์
เสน่ห์วันหน้าค่ะ
แสดงหน้าบ่เออจะ
ฟังเพลงไงกับพังเสลบนา
<laughs> จะหน่อยจะไปเปิด นั่งนั่งก่อน
นั่นคือตัวทานแล้วเปิดเพลงเสด็จหน้า
นั่ง
เลยเนาะ
มันคืน
เออเอาไปเลย
เอาคนคอเลย
มื่อยนะ
มือไหนมือรับ
จะได้กระบุญได้
นอนรับโยมมันนี่นะ
มื้อนั้นนะ โอ้ยนอนบ่รับปานใดเสียงตู้นั่นเฮือนตัวสิเลื่อน
สังสีบนเนี่ยเนี่ยบ่สังสี
มือบุญเนาะ
เออ ดังเสียจนดังแซงแซง
ช่าง เอาให้กับคนนั่นติ
อืม
วู วูเลยเนาะ เสียงยังกะซี
จะได้ก็
สังสี
มือสามคำหนึ่งมีบุญนี่
อยู่ใช้อีก
ออกไม้สามคำนี่
อยู่ใช้อีกนะ
เฮือนไผน่ะ
บืนมือนี่
เพิ่นมาหาอยู่เพิ่นมาบอกโบอยู่
เป็นสาเภา เป็นสาเภา
เออ
สะเพาใช่นะ
เอ้าจะเข้าพอเราเสียหนึ่งเด้เนาะ
แม่
แม่ว่า
อืม
สะเพาอันตอนติดคุกกับข่อยนะ
บ่แม่นวะ
แม่นเนี่ย
เผาอันเผาอ้ายอันนั้นชื่อบักเน่าหั่นนะ
เพราะว่ามันถึกจับกับข่อยตอนหนีไปไทยเห็นบ่
จักแล้วเผา
เราว่ามาหาแบบดองเราได้
อื
คนที่แบบมาเว้านะอย่าว่าเฮ็ดให้ดองเราอะ
ม
เอาเลย
เอาเฮือนทางนั้นเลย
เรือนนอกพุ่นเนาะ
ทั้งปลาชาปะ ฮะ
อืม
ทาง
ทั้ง
ทั้งพุ่นแล้ว
ประชา
ทั้งปลาชาเราอะฮะ
อืม เพิ่นว่าแพ้แล้วบ่
อืมแพ้แล้ว
เพิ่นเสียวังนึงนี่แหละวะ
อืม อืมหากเสียนี่
หาบ่เห็นเลยบ่น่ะ
ฮะ
หาบ่เห็นเลย
เพิ่นเชียร์นะ
ยังหาบ่เห็นนะ
เอาอันเชียร์น่ะ
อืม
หาบ่เห็นเลย
หาบ่เห็นบ่เห็นเลย
เออเป็นไรเด้เนาะ
มันสูบนะ
โอ้ย
ขี้เหยื่อเต็มเดียว
เดี๋ยวพอน้ำมันค้างไว้เดียว
ชิมไหมมันครับนี่
เถอะ ปวดหัว
ไม่สิกินไหม
เขาบอกให้กินมันยังจะกินมันเหรอ
คนละมัน
มันบ่
อืม ก็เลย
ข้าวได้นี่
อืม
บ่เห็นมันเลยดิ
อืม
พวกขี้เหยื่อเต็มอยู่คุณกล้ากิน
ให้ขนมมุกแล้ว
อืม
จะมือมาเฮ็ดติ
มันชื่อนั่นแหละชื่อแป้งไงใช่ปะ
สิเฮ็ดบ่สิชื่อมาให้เฮ็ด
ชื่อแป้ง อืม
แป้งข้าวเจ้า
มื้อเด้อ
แป้งข้าวเหนียวอืมบื้อเนาะ
อืม
มันเผาคนไหน
เออข้าวมีอยู่ อย่าตัวไหน
อืมน้ำตาลเขามีอยู่น้ำตาลน่ะ
ย่างมาไหน
น้ำมันจะเท่าแล้วดิ
อืม อืม ตอนเช้าเด้อจะมาฮ้อนเด้อ
อืม
ใบตองก็ไม่ได้อึดบ่
อืม
อืม
นี่ไปตองกับข้างเฮือนนี่เยอะแยะ
น้ำตาลมีอยู่น้ำตาลน่ะ โลนึง
ไม่ใช่น้ำตาล
น้ำตาลไผ่กึมชื่อให้
มือเนาะ
อืมขนมมุก
มือรอติด
ไปตองมืดนะไปตองครับ
มือรอติดตามผลงานพี่น้อง น้องมะนาวจะห่อขนมหมก
ถือหัวเพิ่น
มื้ออื่น
หอยใหญ่
เอาก็ไอดีแล้วแต่เจ้าให้บ่ไอดี
อืม
นะดอกกล้วยก็มี
ก็แม่จะเช้าก็แม่เนาะ
อืม
ตัวนี้หน่อยก็ห่อ
มาเกาะแล้วนี่เกี่ยวก็มี
เอาแป้ง แป้งจะชงถุงนี่บ่พอบ่
เนี่ยก็ตัดเอาตัดเอาอะ
เอาไปจากถุง
เอาแล้วอยากกินอะไรก็ชื่ออะไรหน่อยชื่อน้อยเนาะ
กูเคยเห็น
ไปเห็ดบ่เคยเห็ดแต่เห็ดบ่เป็น ห่อกระต้มก็ยังบ่เป็น
ถั่วข้าว
เฮ็ดอันแบบว่าเป็นเหลี่ยมนะบ่
อืม
ต่อ
อืม
มึงไอ้ตำตำก่อน ตำแล้วเขาก็เอาบักพร้าวยัดใส่น้ำตาลต้องคั่วคั่วบัก
ไม่ตำโกย อันแป้งเขาน่ะโกยเอารถไปตามมันมุนเดียวโกยน้ำมันรถแป้งอ่ะ
อืมแม่นแม่น แม่นอยู่ ก้อยน้ำเนาะ
เอาเป็นอยู่เอา
แต่ว่าน้ำตาลต้องขูดขั่วใส่กับบักพร้าวเห็ดใส่มัน
อืมอืมแม่น
ขั่ว
อืม
เฮ็ดอัน เฮ็ดกินนะมือเนาะ
อืม
แล้วกินบ่ได้ ของมัน
บาน
เนาะ มือพอดีเลย เฮ็ดกระต้มกินเลย
เห็ดกินอ่างตัวคำบ่ กินบ่ได้เลย
แต่เฮ็ดเป็นบ่
น่าอยู่กินหน่อยเอา
มีคนเฮ็ดเป็นบ่ บ่
นี่กูจะให้เป็นบ่
ฮะ
อ่า
บ่ได้เคยเห็ด
เธอเลยจ้ะ
เป็นอยู่โกยแป้งใช้อันขวบข้าวแล้วจะขวบเป็นบ่
ขัวเป็นแล้วขัวเท่าไหร่มัน เห็นแต่เบิ่งก้อย
ขวบข้าวใช่นะขวบข้าวแล้วก็ไม่เห็นห่อขนมมุก ไม่ห่อ ห่อจะเป็นนะช่างจะเป็นแท้
โอเค แต่แม่เฮ็ดให้กิน
อืม
นี่เออไม่เฮ็ดเป็นติ
อืม ขนาดห่อข้าวต้มยังบ่เป็น
เอาดีๆแล้วบืนไผเฮ็ดเป็นน่ะ
ส่วนผู้เฮ็ดเป็นมาก
ไผเฮ็ดเป็น
ไม่เป็น
เอ้ยมันเอาไปเฮ็ดเป็นอยู่
มาโกยเนาะโกยแป้งโกย โถแป้งแล้วก็โกยน้ำ ขวบข้าวนะขวบข้าว ขวให้มัน
ขูดบักพร้าวแล้วขั่วใส่กับน้ำตาล
โกยน้ำตาลเนี่ย
เฮ็ดเป็นโอ้ยเฮ็ดเป็นนี่แล้ว
ง่ายเองนะ
อืม
เดี๋ยวที่เฮ็ดดอกขั่วน้ำตาลมะพร้าวเป็นเนาะ
แต่อันห่อน่ะไผสิห่อ
ห่อก็บ่ได้ยากห่อนะ
โหง่ายอยู่
ห่อแบบเรียนอะไร
เนาะ เออง่ายเฮ็ดตรุก
บ่เรียกมาช่างนะใช้ใบตองหมุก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 แล้วเนาะ
อืม อืม
มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นซะ
เฮ็ดกินเองเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดงามบ่งามก็ช่าง
อ้าวก็เฮ็ดให้มันงามแน่เนาะบางเทื่อมีผู้
งามนะ อยากซื้อบ่
เนาะ
เฮ็ดกินให้มันรอดก่อน
เราต้องฝึกเฮ็ดกินเองนี่แหละเฮ็ดหยังก็ แบบดึกเทื่อเพิ่นให้เฮ็ดเด้
ทีหลังก็เมื่อได้มื่อหากินที่ยังแล้วกินข้าวเลย
มาตะเวนละบ่
มาตะเวน
เฮ็ดกินหยังน่ะ
เยี่ยมเกลือ
โอ้นี่มันคือมันยากดอก
ต้มมะเขือแป๊บเดียวบ่
อืม
อืม เกลือสองหมากสามหมาก
น้อยฮะ
เอาเกลือหมากใหญ่เต็มเลย
อืม
ทำ มันบ่เป็นลาย
มะเขือเนี่ยนะ
มะเขือใหญ่
ลูกลายๆแล้ววะ
อืมเขือใหญ่นะ
หน่วยหนึ่งจำกับปั้นเนี่ย
อืม
อืม
ลายๆ
ไปปลูก
สามสี่หน่วยกับพ่อนั่น
อีแม็กมันเอาให้เช้านี่ มันปลูกหน้ามันแล้วมันเขาอะไรพุด
อืม
น้ำไหลสีเยอะ
คักเลยเนาะ
การมันขนุนมันตือว่าสิประการอยู่เบงมันขนุน
บ่แซ่บยังบ่มัน
มันจะแก้ได้มันการมันจะแก้ได้
กินเรื่อยๆเนี่ยแล้วการเขามาให้
อืม
อยากมันกะยากใช่เนาะน้องมะนาว
แต่มันนะ
อืม ใช่มันเลย
น้ำมันก็มีอยู่ไปใส่
เมื่อรับกับการเขามา ต่อยไข่มดแดงเขามาให้อ่ะ
อืม กับเบงก็แก้แล้วเนาะเป็นแป้งมาเลยจ้ะ
ยังอยู่แหละเป็นนางเป็นไข่เต็มอยู่แล้ว
อืม
คือ
บืนสิ
ว่าไปอยู่มื้อน่ะ
ทำแถวเพื่อนแถวหน้านะใกล้ๆนะพอได้นะห้างน้อยๆก็ค่ายขาย
บืนตัวชวนแม่ขึ้นไปต่อยโคกจ้ะ อืม ต่อยแถวโคกจ้ะบืนทางบืน
ไปไกลไปได้อะพอแถวริมเทียงนะเมื่อนะไปเอาแม่มันมาใส่แกงไก่ว่าห้างเดียวนะพอดีเครื่อง
โคกไหน
อืม
ถ้วย
อืม มันไข่ได้นี่เนาะ
อืม
มันขั่วอันห้างห่างอยู่ปลายไม้นะมันขั่วมันลงมาต่ำเนาะ
อืม แถวต่ำ
อืม
มื้อมาสิไปไข่มดแดงติ
บอกชื่อนะไปแจ้งมาเดี๋ยวไป
ๆห่อนนักมันห่อน
<laughs> แจ้งมาเดี๋ยวฮอด
ห่อนไปออกเพื่อน
ตอนเช้าหันนอนตื่นมาฮ้อนฮอด
ไปได้กินขนมจ้ะ
บ่ได้ไปแล้ว
ปั่นผ่าเกือบไปแล้วนะ ห่อน
ขวกผ้าแล้วจะไปขวกผ้าแล้วคำอื่น
อืม
ขวกผ้าแซมตาลชื่อเป็นอยู่แล้วขวนั้นบานชื่อ
เป็นอยู่
ขวใจ มันเถื่อพูดเป็นค่ะการเลงต้องนะขวนะ
เดี๋ยวสิโทรถามคนเป็นเนาะ โทรถามน้องสาว
โอ้ YouTube มันนะ
เบิ่งก็โทรถามอีเคขวด ขวดใช้หม้อมันว่าแล้ว
อืม มันรักมีหมู่หลายแฮะ
บริอึด ไปผูกแขนแม่น้องตุบี้ไปแบบเดียวมีโลด หมู
อืม
อยู่เซโนกะ มันลงบ้านกะเต็มเชี่ยวเชี่ยว
อืม
เลิกเงาเด้ ดึง
มีเบิดทุกที่ที่ไปแป๊บเดียว
อาบน้ำได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวจะอาบน้ำเลย
คือนี่ก็อาบไปได้นะ
ไม่ได้ใช้หัวเนาะอาบกัน
แต่นั่นเด้คำบุให้ช้า
ใช่แล้วมันเคยเนี่ย
บ่ได้ช้าจังมากับไข่คนนี้
ช่วงเลยจ้ะ
ก็ไฟมาคอเป็นหมูกระดกกระเดียอะไรเนี่ย 500 506 500
เนี่ยมะเขือใส่ปลาเด้อจังแซ่บเด้อ
ปลาลูกตัวหนึ่ง
ปลาดุก
คือว่าเห็นสอน
อืม
ได้ได้บ่ในคลิปตู้เด่นไปสอนอีกบ่คือว่าได้ปลา
เอาตู้เด่นไปดิ
ไปแต่เช้าพุ
ไป
น้องมะนาวว่าเรามาแวะอยู่บ่ของเพิ่นบอกว่าสิมาแวะนี่ยังบ่เห็นมา
เพิ่นว่าสิมาเวนี่
เราไปถ่ายแต่เช้าเห็นน้องมะนาวสอนได้ปลาออกลายเต้นโดดเดะโดดเดะอยู่เบิ่งในคลิปเพิ่นเอาลง
อืมตู้เด่นก็ไป
ไปน้ำหลังเจ้าอีกแล้ว นะ
อืม
ไปน้ำหลังเจ้าไปก่อนเราเจ้ามาเลยหน่อยหนึ่งแล้วเราที่ไปประมาณนี้แหละคลิปรายละเอียดอะ สวนทางมาว่าเรา
เมื่อกันเด้อสิเด้อ
เราก็ไปตึกป่านำกันบ่
เมื่อกันเด้อ
ไปน้ำกันเนาะ
เมื่อไร
อืม
โอเคโอเคจ้ะสบายดี
สวัสดี
มื้อนี้มะเขือบ่
กินข้าวอยากกินข้าวเนี่ย
นี่มะเขือ
อืม
โอเคโอเคก็เฮ็ดได้เนาะมาได้
ต่อไปเด้อ
เออเดี๋ยวตัวได้
ไปตามตากไว้
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมานั่งเล่นน้ำเมื่อให้กินก่อนเพิ่นบ่ามื้อนี้พากันให้ขนมมุกพุ่นน่ะเนาะเพิ่นว่าโอ้ยสิได้กินอยู่บ่ขนมมุกฝีมือน้องมะนาวนี่ก็โอเคพี่น้องเนาะก็ขอบคุญขอบคุณ FC เบิร์ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปก็ขอบคุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะตู้คำคือสิขอตัวกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี